เราไว้สาวสวย ช่วงนี้ทีมงานเสียเจรู้สึกว่าจะขู่ดังมากเลยนะ <laughs> ยังไงขอบคุณด้วยนะครับซุปเปอร์ซาวนะครับหนองปรือนะ ทีมงานของสีพระกรซาวนะครับ บ้านหนองแขวะนะ ทีมงานของแอร์ออดิโอซาวนะครับปวกแดงนะครับ ทีมงานของป่านกิจพานทองนะครับ ทีมงาน เจ เค หนองข้าวโคกนะครับบายคุณพี่อ้วนนะครับ ทีมงานของไอ้น้ำซาวทีมงานของแคทแอร์แอนด์ซาวนะครับทีมงานของโมออโต้ซาวด้วยนะ รวมถึงทีมงานของเสียเจนะครับ เจบายคาชลบุรีนะครับ